หน้า242 ค่ะ ความตรงของการวิจัยเชิงทดลองและกึ่งทดลองนะคะ ความตรงของการวิจัยเชิงทดลอง การวิจัยเชิงทดลองเนี่ยนะคะจะมีแบบแผนการวิจัยหลายรูปแบบด้วยกัน ผู้วิจัยจะต้องดำเนินการวิจัยตามรูปแบบเพื่อให้เกิดความหมาย2ชนิดค่ะ คือความหมายด้านที่ 1 คือความตรงภายใน และความหมายด้านที่ 2 คือความตรงภายนอกค่ะ เรามาดูข้อแรกกันนะคะ ความตรงภายใน ความตรงภายในนี่นะคะ การวิจัยเชิงทดลองที่มีความตรงภายใน ก็คือการวิจัยที่ผลการวิจัยมีความถูกต้องแม่นยำค่ะ กล่าวคือตัวแปรอิสระเป็นผลให้เกิดตัวแปรตาม ไม่ใช่ตัวแปรอื่นๆนะคะ แต่ถ้าปรากฏว่าตัวแปรอื่นมีอิทธิพลต่อตัวแปรตามล่ะนะคะ หรือว่ามากกว่าตัวแปรอิสระอย่างชัดเจนล่ะนะคะ ก็ถือได้ว่าค่ะ การวิจัยนั้นขาดความตรงภายในนั่นเองค่ะ ความตรงภายในเป็นหัวใจสำคัญของการวิจัยเชิงทดลองนะคะ ถ้าขาดความตรงภายใน การวิจัยนั้นค่ะจะได้ความรู้ที่ผิดพลาดทันทีเลยนะคะ ตรงนี้สำคัญนะ ผู้วิจัยต้องระวัง ผู้วิจัยต้องออกแบบและดำเนินการวิจัยค่ะ เพื่อให้เกิดความตรงภายในให้ได้มากที่สุดเลยนะ นั่นคือการตรวจสอบความตรงภายในของแบบแผนการทดลองค่ะ เพื่อเป็นการพิจารณาว่าตัวแปรอิสระเป็นผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวแปรตามจริงหรือไม่ค่ะบล็อกนะคะได้กล่าวว่าปัจจัยที่จะส่งผลทำให้การวิจัยขาดความตรงภายในมี 8 ประการด้วยกันค่ะ 1. เหตุการณ์แทรก 2. วุฒิภาวะ 3. การทดสอบก่อน 4. เครื่องมือที่ใช้ในการวัด 5. การถดถอยทางสถิติ 6. การเลือกกลุ่มตัวอย่าง 7. การขาดหายของกลุ่มตัวอย่าง และ 8. ปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรค่ะ เรามาดูรายละเอียดในแต่ละหัวข้อย่อยกันดีไหมบล็อกได้กล่าวไว้นะคะ หัวข้อที่ 1 เลยเหตุการณ์แทรกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการทดลองค่ะ นอกเหนือจากตัวแปรอิสระที่ผู้วิจัยกำหนดขึ้น ซึ่งจะมีอิทธิพลต่อตัวแปรตามนะคะ ตัวอย่างเช่นอะไร ในการทดลองเปรียบเทียบค่ะจำนวนลูกค้าที่เข้ามารับบริการเติมน้ำมันจากสถานีบริการน้ำมัน 2 แห่งนะคะ ในระหว่างที่ทำการทดลองรัฐบาลสมมตินะคะ สมมติว่าช่วงนั้นรัฐบาลได้ประกาศให้มีสถานการณ์น้ำมันแห่งหนึ่ง ตรึงราคาน้ำมันไว้ ส่วนอีกแห่งหนึ่งสามารถขึ้นราคาน้ำมันได้ จากตัวอย่างจะเห็นว่าการขึ้นราคาน้ำมันเป็นเหตุการณ์แทรกค่ะ วิธีการป้องกันปัญหานี้ก็คือต้องจัดให้มีกลุ่มควบคุมและกลุ่มทดลองที่มีเหตุการณ์แทรกเหมือนกันเข้ามาด้วยนะคะข้อ 2 วุฒิภาวะค่ะ ในระหว่างการทดลองกลุ่มตัวอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและจิตใจทำให้มีผลต่อการทดลองได้ค่ะ ตัวอย่างยังไง ตัวอย่างอย่างนี้นะคะคุณเขาบอกว่าการเปรียบเทียบจำนวนผ้าทอที่ผลิตในปี 2563 แล้วก็ปี 2564 สมมตินะคนงานทอผ้าอาจมีประสบการณ์มากขึ้นนะคะมีความสนใจและแรงจูงใจมากขึ้นทำให้ได้จำนวนผ้ามากขึ้นหรือเกิดความเบื่อหน่ายเมื่อยล้าทำให้ได้จำนวนผ้าที่ผลิตได้น้อยลงสถานการณ์เหล่านี้นะคะจะทำให้การทดลองขาดความตรงภายในวิธีการป้องกันปัญหานี้ก็คือในกลุ่มทดลองและก็กลุ่มควบคุมมีวุฒิภาวะคล้ายคลึงกันค่ะหัวข้อที่ 3 การทดสอบก่อนค่ะในการทดลองที่มีการวัดก่อนการทดลองและวัดหลังการทดลองด้วยเครื่องมือเดียวกันการวัดครั้งแรกอาจทำให้กลุ่มตัวอย่างเกิดการเรียนรู้ทำให้ได้ผลในการวัดครั้งหลังดีกว่าครั้งแรกนะคะวิธีป้องกันปัญหาก็คือว่าจัดช่วงการวัดให้พอเหมาะไม่ควรเป็นช่วงสั้นเกินไปค่ะควรมีระยะห่างของการวัดนะคะเวลาจะเป็นตัววัดเนาะให้มีระยะห่างจากครั้งแรกกับครั้งที่2นะคะหัวข้อที่4ค่ะเครื่องมือที่ใช้ในการวัดในการทดลองนะคะถ้าเปลี่ยนแปลงเครื่องมือในการวัดมีการเปลี่ยนแปลงผู้ทำการวัดหรือคนหนึ่งวัดก่อนการทดลองอีกคนหนึ่งวัดหลังการทดลองผลการทดลองของคนทั้งสองเนี่ยจะนำมาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะเพราะว่าผลการวัดอาจจะคลาดเคลื่อนหรือแปรเปลี่ยนได้ผลการวัดจึงไม่ใช่ผลการทดลองค่ะข้อที่5นะคะการถดถอยทางสถิติหมายถึงผลของการวัดมีค่าเข้าใกล้คะแนนเฉลี่ยซึ่งเกิดขึ้นจากกลุ่มตัวอย่างได้ผลการวัดก่อนการทดลองสูงนะคะเมื่อวัดหลังการทดลองได้ผลการวัดครั้งหลังต่ำและในทำนองเดียวกันค่ะกลุ่มตัวอย่างได้ผลการวัดก่อนแล้วก็การทดลองต่ำและได้ผลการวัดหลังจากทดลองสูงเหตุการณ์นี้นะคะจะป้องกันอะไรป้องกันได้โดยผู้วิจัยค่ะสามารถสุ่มสมาชิกเข้าสู่กลุ่มทดลองและก็กลุ่มควบคุมเพื่ออะไรเอ่ยเพื่อทั้งสองกลุ่มนั้นจะได้มีลักษณะที่เท่าเทียมกันนั่นเองค่ะข้อ6นะคะการเลือกกลุ่มตัวอย่างในการวิจัยเชิงทดลองค่ะกลุ่มตัวอย่างแล้วก็กลุ่มควบคุมต้องมีลักษณะใกล้เคียงกันหากกลุ่มควบคุมทั้งสองกลุ่มมีลักษณะแตกต่างกันค่ะผลที่ได้จากการทดลองเนี่ยนะคะย่อมเกิดความคลาดเคลื่อนได้ตัวอย่างยังไงตัวอย่างอย่างนี้นะคะการเปรียบเทียบยอดจำหน่ายรถยนต์2บริษัทนะคะบริษัทหนึ่งนะคะรถยนต์คุณภาพดีราคาแพงอีกบริษัทหนึ่งคุณภาพดีราคาปานกลางย่อมนำยอดจำหน่ายของทั้งสองบริษัทมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ค่ะการป้องกันปัญหาดังกล่าวนะคะทำได้โดยการออกแบบการทดลองให้มีจุดเริ่มต้นที่เท่ากันซึ่งทำได้หลายวิธีวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งก็คือการสุ่มตัวอย่างเข้าเป็นกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมค่ะข้อ7ค่ะการขาดหายของกลุ่มตัวอย่างในกรณีที่กลุ่มตัวอย่างและกลุ่มควบคุมมีการจัดก่อนและวัดหลังการทดลองถ้ากลุ่มตัวอย่างเมื่อวัดหลังการทดลองขาดหายไปผลที่ได้จากการทดลองย่อมเกิดการคลาดเคลื่อนได้ตัวอย่างเช่นในการเปรียบเทียบการปั้นตุ๊กตาชาววังนะคะโดยใช้การปั้น2วิธีถ้าผู้ปั้นในกลุ่มทดลองที่ปั้นได้น้อยที่สุดในการวัดครั้งแรกขาดหายไปจำนวนตุ๊กตาเฉลี่ยต่อคนที่เพิ่มขึ้นมากกว่ากลุ่มควบคุมในการวัดครั้งหลังอาจไม่ใช่เป็นผลเนื่องมาจากการทดลองถูกไหมคะแต่เป็นผล มาจากขาดสมาชิกที่ปั้นตุ๊กตาได้น้อยที่สุดขาดหายไปนั่นเองค่ะ 1.8 ค่ะปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรในการวิจัยเชิงทดลองนะคะบางครั้งอาจจะมีผลร่วมหรือว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างปัจจัย 7 ประการดังที่ได้กล่าวมาแล้วค่ะว่าดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะตัวอย่างมีไหมครูมีจ้ะเรามาดูกันตรงนี้นะการพัฒนาทักษะการขายตรงของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะในการเลือกกลุ่มตัวอย่างที่เป็นกลุ่มทดลองใช้วิธีรับผู้อาสาสมัครค่ะส่วนกลุ่มควบคุมเป็นพวกที่ไม่ได้อาสาสมัครดังนั้นผู้ที่อยู่ในกลุ่มทดลองมีแรงจูงใจมีความตั้งใจในเรื่องของการพัฒนาทักษะอยู่ก่อนแล้วถูกต้องไหมคะจึงอาจทำให้สามารถพัฒนาได้มากลักษณะเช่นนี้นะคะเป็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างการเลือกกลุ่มตัวอย่างกับการจัดสภาพการทดลองค่ะ